สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาต้มปลาดุก แจ่วปลาดุก ปลาดุกเฮาก็ทำความสะอาด แล้วก็มีพริก พริกเฮาก็เผาไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ มีผักกาดขาว แล้วก็ผักบุ้ง ผักแตง แล้วก็หมากลิ้นไม้บ้านเฮา แต่เมืองไทยเขาเอิ้นหมากลิ้นฟ้า เมืองลาวเขาเอิ้นหมากลิ้นไม้ เครื่องใส่กะมีข่า มีตะไคร้ ใบมะกรูด ตามเบิ่งกันพี่น้อง หม้อเฮาฮ้อน เฮาก็ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ลงไป ต้มใส่น้ำปลาแดก ใส่ 2 ทัพพี ใส่ปลาดุกลงไปเลย แล้วก็ปิดฝา แจ่วปลาดุกเฮาก็แล้วแล้ว น่ากินบ่พี่น้อง มีผักติ้วแหน่มาเพิ่ม น่ากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย หนุ่มลาวบ่าวบ้านใหม่